สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอสอน Java จี ยู ไอ นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ วิธีการเปลี่ยนธีมให้ Java นะครับ Java เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนธีมได้เช่นกันนะครับ เรามาดูที่เรารันเนี่ยนะครับ ลองรันปั๊บเนี่ยคือหน้าตามันจะไม่ค่อยสวย ปุ่มเปิมเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับ นี่คือ พอมันไม่สวยปั๊บมันก็ไม่น่าใช้ ผมจะพามาเปลี่ยนธีมนะครับ ธีมมันก็มีหลายตัวอยู่ อ่ะเดี๋ยวพาใช้ธีมแรกก่อน มันชื่อว่า Nimbus นะครับ ความจริงก็ตรงนี้ก็ได้ J R E แล้วก็ Nimbus ตรงนี้ อ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลองรันดู แต่มันก็ไม่เป็นหรอกตรงเนี้ยนะ มันจะเป็นแค่ในตรงนี้ ซึ่งปุ่มก็จะมันจะดูสวยขึ้นละ คราวนี้เรามาเปลี่ยนกันนะครับ ไฟล์มันรันชื่อว่า f dialog มา source code นะครับ ไปที่ method main method main ตรงไหนเอ่ยอืม method main โอเค ตรงนี้แหละ method main นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ผมจะใส่ try เปลี่ยนธีมละ นี่ก็จะเป็น catch catch แล้วก็เป็น exception ไป exception e ไป แล้วก็ e dot print print stack trace นะครับ แสดง error ออกมา แล้วก็ใช้ฮะ U I U I มันชื่อว่าอะไร U I Manager หาก่อน U I Manager นะครับ dot set look and feel นะครับ look and feel ตรงนี้ ชื่อว่า com dot jar javac dot com นะครับ ชื่อว่าเนี่ยเลย com dot sun dot <coughs> dot อะไรนะ dot javac dot javac dot com dot sun dot awt dot ไม่ใช่ อืม ใช่ตัวไหนนะ หาก่อน com dot sun dot สักครู่นะครับ ใจเย็น dot เนี่ย dot swing dot flat ตัวนี้ dot dot nimbus dot nimbus look and feel นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่คอมมาไว้ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ลองรันดู รันนั่นนี้ อ่า นะ ก็จะได้สวยๆแล้ว เห็นไหมหน้าตามันสวยขึ้นมาแล้ว ปั๊บ โอเคนะครับ อันนี้คือการใช้งานตัว Java นะครับ ที่เป็น Look and Feel ก็จะมีอีก นอกจากนี้มันมีอีก เดี๋ยว คอมเมนต์ก่อน เยอะนะ U I Manager dot set look and feel ชื่อว่า sun dot com ชื่ออะไรนะ com dot sun dot swing dot flat com dot sun dot java dot flat ก็จะมี Windows มี dot Windows Classic Look and Feel ไม่ใช่ มันชื่อว่า Look and Feel นี่แหละ Windows Look and Feel แล้วกัน ตัวนี้ อ่ะ เอาละ ลองรันใหม่ Save Run อ่า มันจะได้หน้าตาเหมือนกับ คล้ายๆ Windows Windows เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ยนะครับ Windows เอ็กซ์ พี Windows เซเว่น อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปมีอีก มันมีเยอะนะครับ แล้วก็ U I Manager dot set looks and feel com dot sun dot java dot swing นะครับ dot Motif dot อืม Motif Look and Feel นะครับ ตัวนี้ มี Motif ดูหน้าตามสิ run อ่า มันจะได้หน้าตากากๆแบบนี้นะครับ มันจะได้หน้าตากากๆแบบนี้ คราวนี้เนี่ย ผมจะลองโหลดมานะครับ ผม ผมมีอยู่แล้วแหละนะครับ ไปดาวน์โหลดมา มันชื่อว่า Java Look เดี๋ยวนะ Look and Feel Theme ตัวนี้มันมีเยอะนะครับ อืม ลองเอาตัวไหนสักตัวหนึ่ง ตัวนี้แล้วกัน L and F นะครับ มันมีเยอะ ผมจะเอาอะไรดีนะ C Glass ดีกว่านะครับ ตัวนี้ C Glass C Glass ปั๊บ อ่า หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สวยระดับหนึ่งนะครับ นี่คือ C Glass เรา ผมจะดาวน์โหลดไปตรงไหนเอ่ย ก็ตรงนี้เลยนะครับ คลิก ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ไว้ที่ได้ดี สร้างโฟลเดอร์ไว้ Look and Feel นะครับ แล้วก็เอาไว้ C Glass นะครับ <coughs> ผมจะลองโหลดมาใช้ดูว่ามันใช้ได้ไหม ในขณะที่รอก็ลองไปหาตัวอื่น Aqua ล่ะ เป็นยังไง ขอดูความเทพมันหน่อยสิ สวยไหมอ่ะ ขณะรอที่ C Glass โหลดนะครับ แล้วก็มาดู โอ้ สวยงามอลังการนะครับ ควาของเรา ใช้ได้นะ เป็น Mac เลยอย่างเงี้ยนะครับ ต้องดูเวอร์ชันด้วย อืม อ่ะ ลอง C Glass ดีกว่า มันเสร็จแล้ว ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไป add ก่อน add library คลิกขวาที่ชื่อโปรเจกต์นะครับ ไปที่ import นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ property ดีกว่า คลิกขวาชื่อโปรเจกต์ property ครับ ไปที่ ตัวไหนเนาะ จำไม่ได้ละ Java Build Path ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้เลย J R E แล้วก็มาที่ Library นะครับ แล้วก็ Add External Jar ไปที่ได้ D ไปหา Look and Feel นะครับ แล้วก็ add เข้ามานะครับ พอ add ปั๊บเนี่ย เราก็ต้องติ๊กตรงนี้นะ Order and Export เวลา export มันจะ export ตัว ตัว Theme นี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็โอเค เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับ C glass look and feel ตรงนี้ โอ้ มีเยอะเลย วิธีการใช้ก็ยังไง หา look and feel ให้เจอก่อน อืม นี่ไง เดี๋ยวนะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ C glass look and feel ตัวนี้นะครับ อ่ะ ลองเลย U I Manager Manager dot set look and feel นะครับ เรียกเลย อันแรก com dot sun dot มาแล้วครับ com dot sun หาในนี้ก่อน มีตรงไหนวะ เอ๊ะมันไม่ถึง sun เนี่ย com com dot c glass look and feel ตัวนี้นะครับ แค่นี้เอง สั้นๆ โอเค ลองรันดูนะครับ อ่ะ ลองรัน โชว์มันบอกว่าเราหาคลาสนี้ไม่เจอนะครับ แสดงว่าไม่ใช่ตัวนี้ look and feel อืม หาใหม่ org มีไหม look and feel อ่ะ ลองตัวนี้ดูสิ มันจะเป็น Mac นะ org dot dot มันชื่อว่า dot desktop dot หาก่อน desktop dot swing x นะครับ dot อีก หา look and feel ให้เจอนะครับ มันก็จะได้ของมันออกมาให้เรา ตัวนี้เลย คลิก dot mac look and feel เอาละ เจอกันสักหน่อย mac run show มันบอกว่าคลาสนี้เอ่อมัน cast เป็น java ไม่ได้ ก็ใช้ไม่ได้นะครับคลาสนี้ อืม ไปดูข้างบนดีกว่า ครับ อ่ะ ลองดูหมายสิลบ ไม่ใช่ Mac ละ dot C glass มีไหม อืม ไม่ใช่ มี Linux ด้วยฮะ Windows เดี๋ยวนะใจเย็นก่อน swing dot ไม่ได้ dot swing x dot c ไม่ใช่ com dot หาให้เจอ c glass อยู่ไหนเอ่ย ตัวไหนนะ ตัวนี้แน่นอนเลย อ่ะ ลอง ลองดู ปึ๊บอารัน ไม่ได้ C glass look and feel เอางี้ com dot sun dot java dot swing dot flat dot อืม ไม่มี org dot หาก่อน dot desktop dot swing dot flat นะครับ dot and fade on ไม่ใช่ ใช้ตัวไหน dot linux แล้วกัน dot linux look and feel add on ไม่ใช่แน่ อ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวไป search เน็ตแป๊บหนึ่งจำไม่ได้ อืม มันชื่อว่า Java Look and Feel C Glass ครับ C Glass อ่ะมาดูซิว่ามันใช้ยังไง เอ๊ะผมลืมไปแล้วเนี่ย อ๋อ com c glass look and feel อ๋อ โอเค มันใช้ตัวนี้ใช่ไหม com c glass look and feel dot c glass look and feel ตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะครับ save อ่ะลองรัน บอกว่าไงนะ อืม หาไม่เจอ หรือว่าผมโหลดมาผิดอัน หรือไม่ใช่ ลองลบทิ้งก่อน ลอง ลองคลิกขวา property ใหม่ หรือไม่ใช่เนาะ library remove ทิ้งไปก่อน อ่ะ ผมไปโหลดมาใหม่ C glass look and feel ดาวน์โหลดตรงไหนได้ C glass look and feel นะครับ อ่ะ ลองไปหาก่อน มันก็มีแค่อันเดียวเอง ที่เป็น C glass look and feel อืม ดาวน์โหลดตรงนี้ มันมีให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วไงต่อ ตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ dot jar คลิกดาวน์โหลด ตรงนี้เลย ไว้ที่ look and feel save ไว้ มันมีเยอะเห็นไหมครับ มันมีเยอะ โอเคละ ไป add ใหม่ คลิกขวาชื่อโปรเจกต์ property แล้วก็เดี๋ยวนี้ deselect ก่อน อ่ะ add มาใหม่ ตัวนี้ก็ทำการ remove ทิ้งไป add external jar เป็นตัวนี้ แล้วก็ไปที่ Order and Export อ่ะคลิกเลือกให้หมด เรียบร้อย เอาละ com dot c g l a n fill ลองรันดูซิอียะโอ้โห โคตรเท่เลยอลังการสุทินนะครับ ปั๊บ อ่า เนี่ย เราต้องไปโหลดมาใช้งานครับ ตรงนี้ ห้าสิบ บวกกับ หกสิบ ปึ๊บ อ่า แสดงผลลัพธ์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะครับ ถ้าเราดูหน้าตามันเนี่ย สวยเลยแหละ ลองรันดูเนี่ยนะครับ หน้าตามันจะเหมือน Linux ไปเลย ซึ่งมันมีหลายตัวให้เลือกนะครับ เนี่ย มี Aqua มี Liquid อะไรเนี่ย มีเยอะ เยอะมากนะครับ ให้ไปดาวน์โหลดมาใช้ได้ J Tato อะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็ให้ไปดาวน์โหลดมา Liquid ไอ เอ็น เอฟ อะไรเงี้ยนะครับ มีดาวน์โหลดตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำที่การใช้งานเฉยๆว่าใช้งานประมาณนี้นะครับ โอเค วิดีโอนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ